คุณสามารถช่วยเหลือเหยื่อ Bully หรือ Cyber Bully ได้ ทำไม bystander หรือผู้พบเห็นเหตุการณ์จึงลังเลที่จะช่วยเหลือเหยื่อ กลัวขัดแย้งเพราะคู่กรณีเป็นเพื่อนเราทั้งคู่ กลัวได้รับผลกระทบ ลูกหลง กลัวถูกข่มขู่ คุกคาม อาฆาตมาตร้าย ไม่มั่นใจว่าเหยื่อต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ไม่มั่นใจว่าจะช่วยเหลือเหยื่ออย่างไร หวังว่าเหยื่อจะเอาตัวรอดได้ หวังว่าจะมีคนอื่นเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อ การเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อ Cyber Bully มีสติ จัดการกับอารมณ์ตนเองเสียก่อน สังเกตสถานการณ์และความเร่งด่วน ถ้าอันตรายร้ายแรง ต้องช่วยเหลือทันที ดูว่าเหยื่อต้องการความช่วยเหลือจริงๆ และต้องการความช่วยเหลืออย่างไร ถ้าไม่สามารถช่วยเหลือได้ด้วยตนเอง ให้ขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียง แจ้งครู หรือหน่วยงานช่วยเหลือเด็ก เช่น มูลนิธิสายเด็ก โทร 1387 ศูนย์ช่วยเหลือสังคม โทร 1300 หากเป็นกรณีการกลั่นแกล้งที่ผิดกฎหมาย แจ้งตำรวจ 191 หรือตำรวจไซเบอร์ 1441 เหยื่อควรขอความช่วยเหลือจาก bystander ด้วยการส่งสัญญาณว่าต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ระบุชัดเจนว่าขอความช่วยเหลือจากใคร บอกว่าต้องการความช่วยเหลืออย่างไร
โดย มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย